ในเบรกนี้ยังคงกลับมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับในช่วงเวลาของฮิตเป็นชุดเอกเอกเอกมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายสายสุดกันแล้วนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ขอฝากบริการดีๆครับดอกจัน2234งานจ้างงานโชว์อย่าลืมครับกดไปได้ที่ดอกจัน2234ตลอด24ชั่วโมงนะครับจะจ้างศิลปินคนไหนจะจ้างน้องต้นข้าวไปร้องเพลงเชิญได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะจะเอาเป็นว่าแหม่เสียดายวันนี้เวลาหมดเวลาครับก่อนจากกันน้องต้นข้าวฝากผลงานหน่อยผลงานตอนนี้มีอะไรบ้าง
นี่เป็นชุดเอกเอก ค่ะ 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 ก็มีเป็น <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ชกมวยไทยไทยไฟท์ ฮะ
<laughs> ไม่ใช่นักมวยเป็นนักร้องค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ
นะ
ฝากผลงาน
ค่ะก็ขอฝากซิงเกิลแรกของข้าวไว้ด้วยนะคะสำหรับเพลงโทษฉันดีกว่าที่รับสายนะคะ
ค่ะ
ก็ใครอยากเอาไปฟังก่อนนอนนะคะก็สามารถดาวน์โหลดเพลงข้าวค่ะได้ที่ดอกจัน223411ค่ะดอกจัน223411แล้วก็กดโทรออกได้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห เจ๋งมากเลยเพลงนี้เวลาป๋าฟังทีไรป๋าเคลิ้มทุกทีเลย
นะคะ
ป๋าแบบโอ้ย
ปารู้สึกอินใช่ไหม
มันอินอะป๋าฟังแล้วป๋าอยากจะนอนอ่ะนอนแบบไม่อยากจะตื่นเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมต้องนอนอ่ะ
คือเวลานอนแล้วฟังเพลงเนี้ยโอ้โหมันได้อารมณ์
อ๋อหนูนึกว่าป๋าจะไปฟังตอนเข้าห้องน้ำ
มันอินไงมัน
<laughs>
โอ้ย
จะได้ถ่ายของ
คือถ้าเกิดเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องฟังของโอโม่นะ
<laughs>
จะถ่ายคล่องมากเลยอ่ะนะอ่ะก่อนจากกันวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งคลิปส่งท้ายกันเป็นเรื่องราวของหนุ่มล่ำคนหนึ่งที่แกเนี่ยไม่ยอมขึ้นบันไดเลื่อนแบบธรรมดา
ค่ะ ขึ้นยังไงคะ
ไม่ขึ้นแบบธรรมดาขึ้นยังไงเอา หัวนาบกับบันได แล้วเอาเท้าชี้ฟ้าหรือว่ายังไง
ค่ะ
นี่ป๋าอยากรู้เหมือนกันนะแต่ว่าที่แน่ๆพรุ่งนี้น้องต้นข้าวยังอยู่กับป๋า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคืนนี้ป๋ากล่อมให้นอน นะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับในช่วงเวลาของฮิตเป็นชุดเอกเอกเอก 5:30 จนถึง8
เอกเอ ก
โมงเช้าแบบนี้นะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกับป๋าได้ใหม่วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีหวัสดี
สวัสดีค่ะ
He's flying!